สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโม อมีนาเตรียมขอแม่ทำสิ่งนี้เพื่อระลึกถึงแตงโมไม่อยากให้คนลืมชื่อล่าสุดรุ่นน้องคนสนิทอย่างโม อมีนาเผยว่าเตรียมขออนุญาตคุณแม่แตงโมคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินทำโปรเจกต์สารคดีแตงโมนิดาที่มี plan จะทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงแตงโมซึ่งเราทำด้วยใจของเราจริงๆเราอยากทำเพราะเรานึกถึงพี่เราอยากทำเพื่อเก็บไว้ไม่อยากให้คนลืมชื่อพี่โมโดยคนเสนอไอเดียคือแอนนาและกลุ่มเพื่อนลงทุนเองทั้งหมดสำหรับเรื่องสารคดีแตงโมคือมันเป็นการพูดคุยโดยแม่แอนนาเป็นคนเสนอไอเดียว่าเธอฉันอยากทำสารคดีผู้หญิงที่ชื่อแตงโมซึ่งถามว่าเราเห็นด้วยไหมเราเห็นด้วยเราก็เลยมีพล็อตตัวอย่างซึ่งเราก็จะมีทีมขึ้นมาเลยแหละมันไม่ใช่งานง่ายมันคืองานใหญ่มากๆเลยเราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทำมันยากตรงที่ว่าเราจะต้องรวม footage ของพี่แตงโมตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่ทำงานแล้วพี่ก็ทำงานมาค่อนข้างเยอะออกงานก็บ่อยชีวิตพี่มีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่คนอื่นยังไม่เคยรู้เช่นเวลาที่โมทำ MV ออกมาเวลาที่เรามีภาพวิดีโออะไรที่คนอื่นยังไม่เคยเห็นแล้วมองว่าอ๋อพี่เขาก็มีมุมน่ารักก็มีมุมแบบนี้อย่างนี้ที่เขาก็ไม่เคยเปิดเผยกับคนอื่นแล้วพอเราเสนอในมุมพี่เราน่ารักแบบนี้เชื่อว่าทุกคนรักเขาแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ดูสารคดีของพี่แล้วรู้สึกวันนี้แหละคือแตงโมนิดาหรือแตงโมภัทรธิดาพัชรวีระพงษ์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ